ดูกูเหมือนดูละครเนี่ยคนที่ว่าแม่งไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรเก่งชิบหายเลยไหม ผมคิดว่าแม่งจัดฉากหน้าม้าคือของจริงนะเลย เป็นอะไรมาจ๊ะ
เป็นขึ้นมาอีกมันใช่หรือเปล่าหรือถูกเข้ามาตีแต่มาตีไปแล้วมันหายแล้ว
อ๋อมึงสงสัยนะจบ อ๋อโดนตีไปแล้วเหรอ
อ่าเจ็บมากเลยอาจารย์
โดนอ๋อเสียวดิกูว่า เช็คกลัวมันกลับมา
แล้วก็มาสักเมื่อคืนนะจ๊ะ
สักอะไรสักยักษ์หรือสักอะไร
สักด้วย ไม่ใช่ยังค่ะยังสักอัคระอยู่
มันสักยักษ์ทีหลังอ่ะค่อยๆมาประกอบ
จ้าค่ะขอให้โชคให้มีลาภก่อนค่ะอาจารย์ให้แข็งแรงก่อน
เออใจเย็น เอ๊ะ เงาไหม เราเจอกันแล้วมึงเหรอ เราเคยเจอกันแล้วไง อะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อาจารย์เนี่ย
อะ
ไม่เอาอาจารย์ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไรล่ะ ฮะ อะไร ปีศาจ
ไม่เอาหนูกลัวแล้ว
ปีศาจ แล้วมึงจะอยู่กับเขาทำไมปีศาจนะ คนก็สู่ส่วนคนผีก็อยู่ส่วนผี เออ โอ้ย มาเจอกูเวอร์ชันนี้นี่แรงกว่าเดิมนะบอกให้นะ ไปไม่ไป ไปไม่ไป มึงมาจากไหนมึงบอกกูมาก่อนนี่ผี มึงมาจากไหน
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ไม่รู
มึงเป็นผีคนโตหรือผีเด็ก
้
เด็กหรือโตแล้วเป็นอะไรตาย มึงจะลงไปพิพากษากรรมในนรกไหม มึงจะหลบซ่อนๆทำไมเนี่ย เสียงร้องแห่งปีศาจอยู่หน้าที่ตรงนี้นะไอ้พวกที่ทำหน้าที่จับพวกนี้ลงนรกอเวจีมารับได้เอาเฮ้ยร่วงไงจับ จับไว้มึง คนละข้าง
ว้าย
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะ ไปสักขะทาวุธังออกไป ปีศาจ ที่อยู่ในร่างอยู่ในกายนะหลุดไป ไป แหมแสดงว่ามันร้องแล้วไงวะมันร้องให้เขาได้ยินแล้วเลยไง ไอสัตว์รับไวจัง วันนี้วันพระไหมไม่ใช่ ไม่มีทำโอทีได้ไงวะนี้ หนึ่ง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 เอาเฮ้ยเฮ้ยไปไวยังวะไม่มันเลย ถือว่าโชคดีวันนี้มันกลัวกู ไอสัตว์ปากเบิกสัน มึงได้อีกไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา
โลโล ไปจริงเปล่า ไปเลยแน่นะ แน่ไม่แน่ แน่นะ
ครับผม
ครับผมอีอ่ะมึงเป็นอะไรกับมันวะกูถามจริง ฮะ ถ้าเป็นกูตีมึงยากจังเลยกูงงวะมึงบอกมาสิ อืมบอกมา คุยมาดิไหนผัวอยู่ไหน ผัวมันอยู่ไหน เอาไม่ ไอสัตว์ เอาไงคุยกันดิ มึงต้องการอันใดกับมันบอกมาหน่อยสิอีหนู อะไร มูแต่ร้องไห้อยู่อีปีศาจ เอาไงมึงจะหลอกกูเนี่ยอีห่า ว่ามันง่ายแท้ ไปเถอะ จะอยู่ทำไมฮะอีห่าไปหมด อ้าวไอสัตว์ยังไงเนี่ย นี่นะคาถาวุธเล่มนี้นะอืม ไอ้นี่มันมาแล้วอ๋อไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้ที่มาเมื่อวานนี้เนี่ย กูว่าหน้าคุ้นๆไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮด ว่าไงจ๊ะอีเลียม อ้าวอีสัตว์อีเลียม ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงงงไอ้สัตว์เอ้ยเอาไอ้เหี้ยงง อีเลียมไปไหนมา
มากับรถค่ะ
เหรอโอ้ไอสัตว์อีเลียมไอ้เหี้ยเอ้ยกูไอ้ปีศาจ คันคันจรเนี่ยเริ่มคันหนวดด้วยไปอาบน้ำก่อนไปเฮ้ยเอากูขอเช็ดตีนหน่อยเถอะไอสัตว์มานี่ อืมอีเลียมไอ้เหี้ยเหมือนพี่เท่งเลยไหม เอาน้ำมาให้ขวดหนึ่ง
อาบน้ำมนต์ค่ะ
จ้าไอ้เหี้ยได้อาบน้ำแน่นอนอีห่าอีเลียม อ่ะเราไปเอาถังมา โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย เชิญ คิวต่อไปมา